สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องครูกศนพาเพลินนะคะ วันนี้เรา มาทำอีกหนึ่งภารกิจนะคะคือ
คุณสุรัชตะ
ว่างเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ตรวจไปสิ รอบที่เท่าไหร่อุ้ยคือเหมือดจ้ะ
ต้องรอดนะคะทุกซีซั่นเราจะต้องรอดนะ
กักตัวมาได้ก่อนละเมื่อยเราพี่น้องเราต้องรอดนะคะ พัชรินไปค่ะ ซีซั่นนี้เราต้องรอดรอบสุดท้ายนะคะ
ตายแม่นี่ฟ้าตาย
<laughs> ซีซั่นนี้เราต้องรอด ต้องค่ะ โอ้
Oh, you're so funny.
โอเค พอละเด้อเดือนนี้พอละเด้อเอาละเด้อ ให้มันจบที่เดือนนี้นะคะทุกคน ฮะอ้าวคุณครู คุณครูแพรวคนสวย เออน่าจะชินกับการแย่
ให้ผู้สาวออกมาเนี่ย
เนี่ยตั้งแต่ฉันก็ตื่นเต้นคือเก่า พี่น้อง เคยให้ น้องเคยให้ยี่ดีบ้า มันใหญ่เนาะ ให้เลย บ่เคยเสียน้ำตาให้กับไผบ่เสียน้ำตาให้กับกันเนี่ยดัง สุดยอดมากพี่ เออ อัดไป
ต้องดูแลคนทำมาค่ะ
โอ้สิบห้า เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ทุกคนว่าจะจะรอดไหม รอชมนะคะ ซีซั่นนี้พวกเรารอดฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ